สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจนอีกแล้ว ในช่องเจนไทยอีสาน คนไทยที่อาศัยอยู่อิตาลีนะคะมื้อนี้ก็สิพามากิน เขาเอิ้นว่าหมึกสายบ่นี่จังซี่แม่นบ่จ้านั่นแหละหมึกสายเห็นบ่ไปซื้อมาเคิงโลมื้อนี้ก็เลยคิดอยากตำหมึกสายเนาะจ้าอุ้ยเบิ่งน้ำน้ำข้นๆเดี๋ยวสิซดน้ำเบิ่งนะน้ำเห็นบ่นะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อืมอ้ายแซ่บมื้อนี้ถูกใจค่ะ มาลงมือกินคำแรกกันเลยจ้ะคำเป็นคำอืมลืมบอกผักมื้อนี้ก็สิมีลัตตูกาเนาะใบใหญ่ๆลัตตูกาพริกหวาน หัวแรดดิสแล้วก็มีแตงเนาะจ้ะกินกับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ อย่าลืมคอมเมนต์ให้เจนด้วยจ้ะมาลงมือกินกันต่อเลย ช่วงนี้อากาศกำลังดีเนาะอืมอืมบางคนก็ว่าบางคนก็เจ้าก็ว่าคือกินแต่เมนูเก่าแท้บ่มีเมนูอื่นติว่าติเป็นคนมักกินแบบว่าตำยำขนมเส้นจั่งซี้แหมขนมจีนบ้านเราน่ะมักกินแซ่บเดี๋ยวจะกินพริกหวานให้ดูนะคะ อืม เป็นคนมักกินแตงกวานะ ใบใหญ่มาก ช่วงนี้ลักตุการใบใหญ่ สลัดใบใหญ่เพราะว่า อากาศกำลังดีไหมจ๊ะ ไม่หนาวไม่ร้อนนะ ผักสลัดมันก็จะใหญ่ ช่วงนี้อยู่ยุโรปกับ กำลังอุดมสมบูรณ์นะจ๊ะเพราะว่า มันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ผักป่าต้นกระเทียมป่าอหย่างสิออกเต็มเลยจ้ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ หอยแครงเยอะมากตามชายหาดนะ หอยนางรมหอยแครง เฮ็ดคลิปกินจั่งซี้มีหยังกะติก็คอมเมนต์กันได้เด้อจ้ะ ช่วงนี้ปูมาอิตาลีระบาดอีกแล้ว กินบ่ทันมันขยายพันธุ์ไว ยำปากเจ้าของ มื้อนี้มาเจนตัวเล็กนั่งนอนอยู่ข้างๆเลยเด้อ ชื่อน้องตัวเล็กอายุเจ็ดจะแปดขวบแล้ว มื้อนี้พานั่งไปย่างชั่วโมงกว่าๆนั่งเหนื่อยเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนลงสินะ กลับมานั่งกลับมานอนเลยจ้ะ เลี้ยงหมา ถ้าผู้ใดเลี้ยงหมาสิรู้เลยว่า เลี้ยงหมาก็บ่ต่างกับเลี้ยงเด็กน้อยสองสามขวบ คือคือเด็กน้อย ยามดื้อก็ดื้อ อร่อยเวอร์ พริกหวานน่ะ ถ้าคนบ่มักกินผักน่ะ กินไม่ได้นะ มันเวลาเรา เรายำน่ะ มันสิ มันหวานก็จริง แต่มัน มันสิมีรสขิวแหน่จักหน่อยเนาะ ขิวแบบ เป็นกลิ่นแบบกินกินผักมาจ้ะเหม็นเขียวอ่ะ คนไม่กินผักจริงๆก็กินไม่ได้เนาะ เผ็ดมาก คำสุดท้าย เอาแล้วเนาะค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวสิเก็บไปกินตอนแลงสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้เจนได้เด้อจ้า เดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบาย ไปแล้ว